เด็กๆ คะ เรามาเรียนรู้กันต่อในเรื่องที่ 3 กันเลยค่ะ นั่นคือเรื่องข่าวสารในชุมชนค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเด็กๆไปฟังนิทานกันก่อนนะคะ แล้วก็เรียนรู้ว่าข่าวสารในชุมชนนั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ
ในป่าแห่งหนึ่งที่แสนร่มรื่นปกคลุมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ มีแรคคูนน้อยชื่อว่าปันปันอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ ที่บ้านของปันปันมีสวนแครอท กวางตุ้ง และสวนแอปเปิลที่ออกผลมากจนเก็บไปกินกันไม่ทัน พ่อและแม่จึงมักชวนปันปันนำผลแอปเปิลไปแบ่งให้กับคุณป้าที่อาศัยอยู่ข้างบ้านอยู่บ่อยๆ วันนี้อากาศสดใส ปันปันจึงอาสานำแอปเปิลมาให้คุณป้าด้วยตัวเอง คุณป้าพูดว่า
ขอบใจมากนะจ๊ะปันปัน
คุณป้ายิ้มด้วยความเอ็นดูปันปัน แล้วเดินกลับเข้าไปในบ้านอยู่พักใหญ่ และเดินออกมาพร้อมพายแอปเปิลกลิ่นหอมกลุ่นชวนให้หิว
ป้าให้จ้ะ พายแอปเปิ้ลจากสวนของปันปันไงล่ะ
คุณป้าพูดพร้อมยื่นพายแอปเปิลให้กับปันปัน ปันปันยิ้มรับด้วยความดีใจที่ได้พายแอปเปิล เมื่อกลับถึงบ้าน ปันปันตื่นเต้นรีบอวดพายแอปเปิลถาดใหญ่ที่ได้มาให้คุณแม่ดู
แม่ครับ แม่ครับ พายแอปเปิ้ลนี้ทำจากแอปเปิ้ลในสวนของบ้านเราด้วยนะครับ
ปันปันพูดพร้อมยิ้มอย่างภาคภูมิใจ แม่ยิ้มรับและบอกกับปันปันว่า เพราะปันปันแบ่งแอปเปิลให้กับคุณป้า คุณป้าเลยแบ่งพายแอปเปิลเป็นการตอบแทน นี่คือความสุขที่ได้จากการแบ่งปันไงจ๊ะ
การแบ่งปันคืออะไรเหรอครับแม่
ปันปันถามด้วยความสงสัย คุณแม่ยิ้มแล้วตอบปันปันว่า คือการแบ่งสิ่งของ ความรู้ หรือความสุขที่เรามีให้ผู้อื่น โดยที่เราไม่เดือดร้อนไงจ๊ะ แม่ตอบปันปัน พอตกกลางคืนก่อนเข้านอน ปันปันนึกถึงการแบ่งปันในวันนี้ เมื่อเห็นคุณป้ายิ้ม ปันปันก็ยิ้มอย่างมีความสุขไปด้วย แล้วในคืนนั้น ปันปันและคุณน้อย ก็หลับฝันดีอย่างมีความสุข
เนื่องจากชุมชนมีคนอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงมีเรื่องราวข่าวสาร เหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย การรับรู้ข่าวสารเป็นการแลกเปลี่ยน อภิปราย ถ่ายทอดข่าวสารต่างๆ ระหว่างสมาชิกในชุมชน ข่าวสารที่จะได้รับรู้ เช่น สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ใกล้ทะเลนะคะ ก็จะได้รับข่าวสารการเตือนภัยจากสึนามิ คลื่นยักษ์ การซ้อมหนีสึนามิ หรือจะเป็นการเตือนภัยน้ำป่าไหลหลากหรือน้ำท่วมค่ะ การพัฒนาชุมชน เช่น การร่วมกันปลูกต้นไม้ การกำจัดขยะหรือรักษาความปลอดภัย ความสะอาดในชุมชนนะคะ ข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งนั่นเองค่ะ หรือจะเป็นงานวัด งานบุญต่างๆนะคะ ข่าวสารเกี่ยวกับโรคระบาดต่างๆ เช่น ตอนนี้ก็จะอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดโควิด-19 บางชุมชนก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ การรับรู้ข่าวสารเราสามารถรับรู้ได้หลายทางเลยนะคะ เช่น หอกระจายข่าว เสียงตามสาย การปิดป้ายประกาศนะคะ หรือจะเป็นการแจกใบปลิว หนังสือพิมพ์ การพบปะพูดคุย สื่อจากโทรทัศน์หรือว่าอินเทอร์เน็ตค่ะ
ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย OP ตัว O ออกเสียง อ ตัว P ออกเสียง P OP รวมกันออกเสียง op op มาดูที่คำแรกกันเลยค่ะ เด็กๆช่วยครูแอมหาคำศัพท์ในภาพนะคะ ภาพชุมชนของเรา ลองดูค่ะว่าคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย OP ที่ครูแอมจะขึ้นให้ดูเนี่ย อยู่ตรงไหนนะคะ คำแรกค่ะ m op mop ไม้ถูพื้น m op mop ไม้ถูพื้น เด็กๆดูสิคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย เจอไหมคะ ถ้าเด็กๆเจอแล้ววงกลมเลยนะ อยู่ตรงไหนนะ ม็อบไม้ถูพื้น ครูแอมเจอแล้ว เรามาดูคำต่อไปกันเลยค่ะ st op stop หยุด st op stop หยุด เด็กๆดูสิคะ คำว่า stop หยุด อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ คำว่า stop ต่อไปค่ะ เคออฟ คอป ตำรวจ เคออฟ คอป ตำรวจ เด็กๆดูสิคะ คอป ตำรวจอยู่ตรงไหนคะ ตรงนี้นี่เองค่ะ เด็กๆวงกลมลงไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เทออฟ ท็อป ลูกข่าง เทออฟ ท็อป ลูกข่าง เด็กๆเห็นลูกข่างไหมคะ ท็อปลูกข่างอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้นี่เองค่ะ วงกลมเลย ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้การลบเลขกันค่ะ ในกระถางต้นไม้มีโจทย์ให้เราลบเลขกันนะคะ การลบหมายถึงการทิ้งไป หักออก ตัดทิ้ง แต่การลบก็เหมือนการบวกค่ะ ต้องเริ่มจากหลักหน่วยก่อน โดยหลักหน่วยในข้อนี้คือ 3 ลบ 2 เด็กๆดูนะคะ เรามีลูกบอลอยู่ 3 ลูก ลบออกไป 2 ลูก เหลือลูกบอลกี่ลูกคะ 1 ลูกนั่นเอง เราก็ใส่เลข 1 ลงไปค่ะ ต่อไปเรามาดูที่หลัก 10 ค่ะ 5 ลบ 2 เรามีลูกบอลอยู่ 5 ลูก ค่าทิ้งไป 2 ลูก เหลือกี่ลูกคะ 1 2 3 เหลือ 3 ลูก นับได้ 3 คำตอบก็คือ 3 นั่นเองค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ 53 ลบ 22 คำตอบก็คือ 31 นั่นเองค่ะ มาดูที่กระถางต้นไม้ข้อต่อไปค่ะ เราลบหลักหน่วยกันก่อนนะคะ 4 ลบ 1 มีลูกบอลอยู่ 4 ลูก ลบออกไป 1 ลูก เหลือลูกบอล 1 2 3 เหลือลูกบอล 3 ลูกค่ะ ต่อไปเรามาลบหลัก 10 กันค่ะ 5 ลบ 1 มีลูกบอลอยู่ 5 ลูก ลบออกไป 1 ลูก เหลือลูกบอลกี่ลูกคะ ช่วยกันนับค่ะ 1 2 3 4 นับได้ 4 คำตอบก็คือ 4 นั่นเองค่ะ ฉะนั้นข้อนี้ 54 ลบ 11 เท่ากับ 43 ค่ะ ต่อไปค่ะ โจทย์ข้อต่อไปเรามาดูที่หลักหน่วยกันค่ะ7ลบ3มีลูกบอลอยู่7ลูก ลบออกไป3ลูก 1 2 3 เหลือลูกบอลกี่ลูกคะ 1 2 3 4 นับได้4คำตอบก็คือ4นั่นเองค่ะ เรามาดูที่หลัก10ค่ะ5ลบ4มีลูกบอลอยู่5ลูก ลบออกไป4ลูก 1 2 3 4 ฉะนั้นเหลือลูกบอลกี่ลูกคะเด็กๆ เหลือลูกบอล1ลูก คำตอบก็คือเลข1 โจทย์ข้อนี้57ลบ43 เท่ากับ14 ต่อไปค่ะ กระถางต้นไม้ข้อต่อไป เรามาดูที่หลักหน่วยกันค่ะ6ลบ1มีลูกบอลอยู่6ลูก ลบออกไป1ลูก เหลือลูกบอลกี่ลูกช่วยกันนับค่ะ1 2 3 4 5 เหลือลูกบอล5ลูก คำตอบก็คือเลข5นั่นเองค่ะ เรามาดูที่หลัก10ค่ะ5ลบ4มีลูกบอลอยู่5ลูก ลบออกไป4ลูก 1 2 3 4 เหลือลูกบอล1ลูก คำตอบก็คือเลข1นั่นเองค่ะ เด็กๆได้คำตอบกันหมดแล้วทั้ง4กระถาง เด็กๆก็โยงไปหาคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ที่เราช่วยกันหาเมื่อกี้ ที่เราช่วยกันหาผลลัพธ์เมื่อกี้ค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดี ให้เด็กๆทำใบงานตามแถบสีส้มนะคะ